มาหอมนะคะ
เอาสองแม่นี่ไม่ทันนะคะ เป็นเหตุ
สองแม่เลยเหรอ
เป็นเหตุฉุกเฉิน
นะฮะสองแม่นะฮะแม่คำใสนะฮะแม่บ้านบ่าวหอมนะฮะ
อาจจะมีหลายแม่นะคะ ที่แบบว่า เออ ไม่ทันแล้วดีใจเพราะแม่ชะลอไว้ให้
พระต้องหยุดนิมนต์นะคะ เสือทำอะไรเสือ
แล้วคอนเทนต์ใหม่ คอนเทนต์ใหม่ เรียกพระ
พระอาจารย์บอกว่าอยู่คนละห้องกับพ่อฟื้นไหมจ้า ไม่ปลุกกันเลย
ไม่ปลุกกันเลย
อ๋อ คนละห้องกับพ่อฟื้นใช่ไหม
จ้า
พ่อฟื้นไม่ต้องทาครีมทาลิปสติกไง ก็เลยเร็ว อยู่คนละห้อง
พ่อฟื้นไม่ต้องเอากับข้าว แต่ป้าคำใสต้องเอากับข้าว
อ๋อป้าคำใสต้องมีกับข้าวนะ
ก็เลยอยู่คนละห้องกันใช่ไหม คุณแม่คุณพี่แม่บ้านนะคะ ถ่ายล่าสุดใส่ล่าสุด
นิกกี้นิกกี้นิกกี้อย่านะอย่านะอย่าคิดอะไรนะอย่านะ
โอ้ยลืมแม็กด้วย
เอาเห็นปากแดงเลยปากสวยเลยคุณมานาก็ลืม
เลย เลยไม่ถ้าใส่แมสก็ไม่ได้เห็นปากแดงเลยรู้ว่าปากแดงแป๊ดเลยนะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
นะคะล่อนิก
แม่เบาหอมก็ไม่ได้ปิดเลย
รีบรีบ
รีบ
รีบปิด
ฝันอะไรไหมเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้ ฝันว่าได้ลอยน้ำเลย
ฮะ
น้ำท่วมหมดเลย
น้ำท่วมหมดเลย
เดี๋ยวเงินจะเข้าแหละถ้าฝันน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อฝันว่าน้ำท่วมแปลว่าเงินจะเข้า
จ้าเงินจะเข้า
อ๋อ
ก็
ขอให้ยอดขายปังๆปังๆนะคะแม่
ก็เลยบอกว่าอ้าวน้ำทำไมมาท่วมตอนนี้ล่ะ ก็มีคนหนึ่งบอกว่าอ้าวเดือนสิงหากรกฎานี้ เงินก็จะท่วมเหมือนน้ำนี่แหละ เดือนกรกฎาโอ้ยไม่ใช่ เดือนสิงหากันยา
กันยา
กันยาอุ้ยพูดผิดป้าคำใสนี่พูดผิดอยู่เรื่อยเลย
แล้วลอยคออยู่กับใคร
ลอยคนเดียวค่ะ
คนเดียวด้วย
จ้ะแต่คนเต็มหมดสองฝั่งนี้
แล้วคนอื่นๆก็ทำยังไงกันอยู่
คนอื่นๆเขาก็หัวเราะไง
อ๋อเหรอ
<laughs> บอกว่าอ้าวทำไมลงทั้งเสื้อทั้งอะไรไม่ถอด ไม่ถอด เขาบอกให้ใส่ชุดอาบน้ำแต่บอกว่าโอ้ยบ้านกกอกเขาไม่ใส่หรอกเขาลอยอย่างนี้แหละก็ลอยไปหาร้านเจ้าของ คนเต็มสองฝั่งเลย
ค่ะ
ก็คนเราก็อาจจะร้องไห้เนาะดีใจนะ
ครับ
ดีใจว่าเงินมาสงสัยจะเจริญแล้วล่ะเดือนกันยากันยาตุลาเจริญแน่
แม่ ครับ
ตอนนั้นเคยฝันว่าน้ำท่วมบ้านกกอกนะคนถูกรางวัลที่หนึ่งจน ไม่รู้จะพูดยังไง น้ำมันเป็น เดี๋ยวเขาจะด่าอีก ไม่ต้องว่า
พอแล้ว
เออ เดี๋ยวเขาด่า
โอเคค่ะคุณแม่
ไม่ต้อง
วันนี้อรุณสวัสดิ์ด้วยการใส่บาตรเช้า
เดี๋ยวเขาด่า
นิวสไตล์นะคะ
ขี้เกียจตอบ
พระไปแล้วเรียกว่านิมนต์หน่อยค่ะ
จ้ะ นิมนต์หน่อย
สาเหตุรอกับข้าวอยู่นะคะ
เขาบอก
กินข้าวหลังใส่บาตร
หลังใส่บาตรนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เอาไว้หน้าบ้านด้วยเนาะแม่เนาะ บ้านเราจะเอาคำข้าวใส่หน้าบ้านด้วยเนาะ
จ้ะ
ข้าวเหนียว
ค่ะ ใส่คำข้าวใส่หน้าบ้านเพื่ออะไรคะ ใส่ตามรั้วตามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ใส่หน้าร้านนี่ก็เงินจะเข้าเหมือนกับข้าวยุ้ง เออ ข้าวยุ้งข้าวสารนี่มันเยอะนะ เราเอาข้าวนะ
ค่ะ หนูเห็นแม่วางไว้อยู่
วางตลอดค่ะ
ค่ะ
ก็เราจะไม่ได้อดได้อยากกัน
ค่ะ ขอบ เอาแม่ปิดคลิป ปิดคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวหนูกดให้ ปิดเลย
มีกี่ ค่ะ อันนั้นแล้วมัน
ค่ะ แม่บอกปิดคลิปเลย เดี๋ยวปิดในนี้แหละค่ะ ปิดในนี้
มีกี่นาทีแล้วลูก มันหน่อยเดียว
4 นาทีอ่ะ
สี่
ค่ะ แม่ปิดเลยค่ะ
เออ นี่ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ใส่บาตรด้วยกัน แล้วก็ได้บุญด้วยกันเนาะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ นะคะ ทุกช่องแล้วก็ยูทูบเบอร์เราก็ขอให้มีความสุขความเจริญ FC ลุงพลก็ขอให้มีความสุขความเจริญ รวยเงินรวยทองกันทั้งทั่วหน้ากันนะคะ จบคลิปแค่นี้
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าคำใสกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ